นี่จ้ะทุกคนกินบ่อยๆเมนูนี้ ถึงเวลาก็นึกอยากกิน กินไม่เบื่อเลยค่ะกินเมื่อไหร่ก็แซ่บ ใส่น้ำปูน้ำปลาลงไปเลยจ้าปรุงเครื่องตามใจฉันเหมือนเดิมจ้ะ ใส่ปลาร้าแม่เหรียญลงไปจ้ะ ติดใจปลาร้านี้แต่ก่อนใส่ของคุณพี่ไม้จ้ะ ตอนนี้ก็ยังกินอยู่คู่กันจ้ะ สองยี่ห้อเนี่ยมีหลายยี่ห้อให้เลือกเหลือเกินปลาร้า เปลี่ยนยี่ห้ออยู่เรื่อยเลย ตอนนี้ติดใจแม่เหรียญค่ะทุกคนไม่ได้โฆษณาอะไรให้เขานะ ปรุงเครื่องเสร็จสรรพแล้วใส่น้ำตาลใส่ครบแล้วก็ตำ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 เหมือนเดิมจ้า
ตามด้วยพระเอกของเรา
ใส่พระเอกของเราเลยไปเลย ครกก็กระทัดรัด ชอบครกเล็กๆจ้ะเพราะว่าเราไม่ได้ตำเยอะเนาะกินคนเดียว มันกระทัดรัดดีตำง่ายกว่าครกใหญ่จ้ะทุกคน มันแบบว่า มันไม่ต้องไปหลงเหลงใช่ไหมเราตำกินคนเดียวมันจะอยู่ก้นๆใช่ไหมถ้าเราตำครกใหญ่ครกเล็กมันก็เลยได้ ดูเต็มขึ้นมา แต่คนอื่นอาจจะชอบครกใหญ่นะนี่ชอบครกประมาณนี้จ้ะ มันตำแบบว่าสนุกดี ไม่ชอบตำแบบว่าใหญ่ๆที่มันเป็นอยู่ลึกๆก้นๆนะเพราะเราตำไม่ได้มากเนาะ
ชิมดู
ตำกินคนเดียว
อืม แซ่บเลยทุกคน
เสร็จสรรพแล้วจ้าตักออกเลยจ้ะ
ไม่ต้องชิมไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วจ้ะแซ่บ
รู้แต่ว่าหอมเตะจมูกเลยจ้ะตอนนี้
ไม่ต้องอยู่ที่ปลาร้าจ้ะโอเคค่ะ
ค่ะหน้าตา ตักออกเลยจ้ะ ใส่มะเขือเหลืองด้วยนะทุกคนเที่ยวนี้ได้มะเขือเหลืองมา2 แพ็ค มะเขือเหลืองมาจากร้านไทยจ้ะร้านไทยเอเชียเนี่ยค่ะหน้าตา น่ากินไหมคะทุกคน นี่โชว์หน้าตานิดนึงก่อนที่จะไปกิน
นี่จ้าทุกคน พร้อมที่จะเอาไปกินกับส้มตำแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วจ้า แต่ก็ยังคาไว้นิดๆไม่ได้กุ้งไม่ได้ตัวใหญ่ไม่ได้ตัวเล็กค่ะ พอดีกิน มีไข่ทุกตัวจ้า เขาต้มมาสุกแล้วจ้ะ
นี่จ้ะกุ้ง ที่จะไปจิ้มกับส้มตำ
ที่อยู่ในห้างจ้ะเป็นกุ้งที่ว่าตักชั่งกิโลจ้ะ
ปอกแกะ เปลือกเรียบร้อยแล้วจ้ามีไข่ทุกตัวนะคะ
ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่เล็กตัวกำลังกิน
อร่อยด้วย
อร่อยอร่อยจ้ามันมีไข่
ไม่ได้เป็นกุ้งสดค่ะมันเป็นกุ้งต้มที่อยู่ในห้างค่ะไปซื้อเอาที่เขาต้มสุกแล้ว
กินด้วยกันนะคะ
ก็มัน ผ่านน้ำร้อนก็มาแกะเปลือกพร้อมที่จะนั่งทาน กินกับส้มตำกินกับ กุ้งของเรานี่แหละค่ะที่แกะเปลือกเสร็จแล้วแล้วมาจ้ามากินด้วยกันนะคะทุกคน แซ่บคือเก่าจ้ะแซ่บคือเก่า กินย่ำใดก็แซ่บคือเก่าจ้ะทุกคน อาหารหลักของเราเนาะอยู่ตรงไหนก็ขาดไม่ได้จ้ะ ขาดเธอไม่ได้ กินอย่างอร่อยอร่อยจ้ะมีผักด้วยนะผักปลอดสาร ใกล้จะวาย ผักก็ ต่อไปก็ซื้อแล้วค่ะผัก จะหมดหน้าซัมเมอร์แล้วจ้า ปกติก็ซื้ออยู่แล้วค่ะเพราะว่าผักที่ตัวเองปลูกมันก็มีนิดหน่อยใช่ไหมเราไม่ได้ปลูกหลายๆอย่าง ขอบคุณที่รับ